ค่ะพี่นุชคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีอะนะคะที่ได้มาเพราะจริงๆเราไม่ไม่เคยไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้มาก่อน แล้วก็สิ่งที่เราได้เนี่ยมันมากกว่าที่เราคาดหวังไว้เยอะอะค่ะต้องลองมาดูค่ะ
เราคิดว่าวันนี้จะนำไปใช้กับชีวิตประจำวันหรือได้รับประโยชน์ยังไงจากการสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ
เออคิดว่าได้เยอะนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการตลาดหรือว่าการตั้งแบรนด์เพราะว่าตอนนี้ก็คิดจะทำอาหารเสริม
ค่ะ
ค่ะเพื่อที่จะเอาไปใช้อะค่ะก็คิดว่าไอ้ตรงเนี้ยค่ะมันมีหลายๆข้อที่เอาไปใช้ได้เลยอะค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็ประทับใจวิทยากรทุกๆท่านนะคะ ค่ะที่ให้ความรู้ดีแล้วก็เหมือนให้ความเป็นกันเองค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณพี่นุชมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ